ไปเป็นเรือเลย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับช่อง Champ Channel วิชาหากินนะครับ วันนี้ก็ตกปลาเหมือนเดิม ก็เป็นบ่อปลาแบบกึ่งธรรมชาตินะครับ150 บาท ตกได้ทั้งวันเลยตั้งแต่7 โมงยัน6 โมงเย็นเลย เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันดีกว่านะครับ ว่าจะได้ปลาอะไรมั่งจะได้เยอะไหม ก็มีเป็นพวกปลานิลปลาสวายปลาดุกยี่สก แล้วก็ ปลาบึก ปลามีปลาคาร์ฟด้วย พูดเพราะ เดี๋ยวดูครับ150 บาท เริ่มมากันแล้ว นี่ครับสภาพบ่อ เป็นบ่อของพวกกันนะครับ นี่ เปิดเอามันครับ150 บาท ทั้งวันครับผม ปลานิลไซโบก็มีนะครับปลาดุกนี่น่าจะไซเป็นโล เดี๋ยว รอดูตอนเปิดตกนะครับ เตรียมตัวกันแล้วนะครับ จะได้เวลาตกเบ็ดแล้วนะครับ จะได้เวลาเริ่มแล้ว อันนี้ครับ พวกม้าสายก็ ทีหลังไป โอ้โห จะหุบลูกทุนแล้ว ลอยหัวแล้ว เอาเริ่มตกเลยครับ เฮ้ยไอ้รอแล้ว โอ้ยนี่ก็กินนี่ก็กินนี่ก็กิน นี่ก็กินครับ เอาแล้วครับ โอ้โหได้แล้ว โอ้ ปล่อยแต่แรกเลยครับสนุกแล้ว นี่ครับมาแล้ว นี่ ตัวอ้วนเลยครับ โอ้โห ปล่อยปลาตัวแรกก็สวยสิครับ ตัวใหญ่ด้วย ก่อนเลยจะบินแรงๆลูก เธอก็จะข้างหน้าเนี่ยเธอก็จะต้องพันกันที่ต้องบอก วิดแรงๆวิดแรงๆโอ้ เอาอีกแล้ว ได้เปกอีกแล้วได้เปกอีกแล้ว เฮ้ย ปลาอะไรขึ้นเมตาเลยวะ
สอนรามสอนราม
แหมเอาอีกแล้วประเดิมอีกแล้ว
โอ้เปิดอ่อนๆหน่อยที่เดี๋ยวมันก็จุยแล้วสายอ่ะ ปลาตัวไม่ใหญ่ๆหรอกเล่นไปก่อน
ปลาอะไรวะโก้
ไม่รู้ไหวปะวะ นู่นมึงเดินไปเล่นท้ายบ่อนู่นเดี๋ยวปลา
เดี๋ยวตื่นอดอีก
นี่เดียวหมดแล้ว
โอ้ วิดได้วิดเอานะครับวิดได้วิดเอานะครับ วิดได้วิดเอานะครับ
ให้ปลามาแล้ว ตัวเลย
วัวได้ปะตินละ
หยุดไปก็ได้ มันหยิบไอ้มันติดนิน
ตัวใหญ่อะ
ตักปลาเขาวะดิ
ตกเหรอ
เฮ้ยดุกนี่ว่าโอ้ยตัวสวยเลยเฮ้ย
ตกใจเลย
ทำไมวะ
ตกอุ้ย
<laughs>
โอ้ย
เอาเฮ้ยฝั่งนู้นได้เปกว่ะฝั่งนู้นได้เปก เอาแล้ว อุ้ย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  ยกแม่ลุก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 โอ้ย โอ้โห มาแล้ว ไซโบก็มาครับไซโบก็มา โอ้150ตกได้ตกเอาครับโอ้โห
แก
เฮ้ยทำไมมันแตกต่างกันไอ้ตรงนั้นนะคนนะ
แกะได้ปะลูก แกะไม่ได้อีก
ไปเดี๋ยวพ่อแกะให้เร็ว
เฮ้ยลบกล้องหน่อยลบกล้องหน่อย
ต้องปลาอะไร
อุ้ย
โอ้โหได้ปลาแกงป่าแล้ว เอาแล้ววะ วันนี้โอ้โหไซโบก็มา เอาแล้วสนุกละ
ขึ้นเลยนะ
สนุกละ นี่นะครับ150นะครับทั้งวันตกได้ตกเอานะครับ
ฮะใครมาเลยนะครับมาเลยตอนนี้เอ้ยดุกหลุดมันดุกหลุด โอ้โห
เล็กเล็กเล็ก
มาแล้วตัวอ้วนโอ้แจ็คเตรียมสวิงให้แล้ว
เราวิ่งไม่ต้อง
ไหนดูตัวหน่อย ไหนดูตัวหน่อยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวแจ็คปลาอะไรวะโอ้โหวิ่งขิวเลย เจ้าของเขาบอกอยากให้ออกให้หมดอ่ะ บอกแบบ บุฟเฟ่เลยนะครับ ไม้ไผ่เอสชิงหลิว อุ้ยอุ้ย
เหยื่ออยู่ไปละเนื้อ
โอ้นะแจ็คโดนอีกแล้วครับนะแจ็คโดนอีกแล้วครับ แจ็คโดนอีกแล้วครับ แจ็คปลาอะไรวะ โอ้โหตัวใหญ่เฮ้ยอยู่ไหนวะนะ เอาตกได้ตกเอาครับ เอาครับเริ่มทยอยมากันเรื่อยๆแล้วนะครับ คือบ่อนี้แบบ เป็นบ่อพวกกันนะครับเปิดเฉพาะภายในนะครับ นะอ๋อเป็นยังไม่ได้ตัวเขาล่อไม่รู้กี่ตัวแล้วเนี่ย
นั่งตรงนี้เนี่ย
ฝั่งนู้นไม่นั่งเราต้นมะม่วงปลาขึ้นดี เออ
นี่แน่ เดี๋ยวเปียกมาทางเปียกย้าย
หน่วน่ะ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 ขึ้นปลาขึ้นดีนะ
เฮ้ยต้องล่ออะไรแล้วนะ
เฮ้ยตองปลาอะไรวะ ตองปลาอะไร โอ้โหเฮ้ยปลาอะไรนะ
เลย
เฮ้ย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 
เฮ้ยบึกดูพายนะ
แต่ปลาบึกมึงเอาน้ำส้มไป
สวย ก็เหมือน
ไอ้แต้มซ้อนเร็ว ไอ้แต้มตักเร็วตักตัก ตัก โอ้ โอ้โห โอ้โหมีสายเซฟด้วย โอ้ย โอ้โหตะวัน นิน เบลอเลยเนาะ อุ้มอุ้มอุ้มคนเล็กมือ
8 ขีด เฮ้ยระวังลูก
เดี๋ยวระวังโดนไอ้นี่นะ
เงี้ยงเงิน
ตัวใหญ่ อ้วน ไหนลูก โอ้ยตัวใหญ่นะเว้ย โอ้ร้อยเดือนเรือ
อย่า
บอกเดี๋ยวตามมาเอาโหมาแล้วครับเซียนปลาเล็กครับ <laughs> เซียนปลาเล็กมาแล้วครับ
เฮ้ยสายมาติ้มเลยว่านะเฮ้ย
โอ้โหเฮ้ย
ว่าวันนี้เล่นมือฉมังแล้วดูแล้วนะ
นะ นั่นแน่ บรรยากาศครับ บ้าน นี่ครับ น้องเติร์ดครับ เติร์ดได้กี่ตัว
ฮะ
ได้กี่ตัว
3 4 ตัว
ตัวแค่ไหน
ฮะ
ตัวแค่ไหน
เนี่ย
เซียนปลาเล็กครับเซียนปลาเล็ก รอข้าวแล้วครับเซียนปลาเล็ก ยืนหนึ่งครับยืนหนึ่งครับนี่แถมเพชรเผ็ดปลาไหล
กี้พี่ก็ไม่เห็น
ครับก็ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะครับ
โอ้เบ็ดลากเบ็ดกันแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูผลงานวันนี้ดีกว่า150
มา เจอกูอีก จะกลับแล้วนะ
อันนี้ว่าอันนี้น่าจะตกมันกว่าอันนั้นมันใหญ่
นี่ครับ ปลานิล3 ตัว แล้วเป็นพวกปลายี่สกครับ ก็
เองก็รอไอ้เรื่องแห่ที่เราส่งท้าย
พอได้ไปกินนะครับ 150 บาท ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ Champ Channel วิชากิน ไม่แห้วนะครับ เดี๋ยวเราแห่แป๊บนึงก่อน
จะตื้อถึงไง
เวียงยังไงวะ ทางไหนไป กูถนัดขวายืนเอียงเอียงไหนเขาหาสะอาด
เป็นไรเป็นไร เป็นไร
ก็ขึ้นขวาอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็อย่างนี้
ยก รวมแห่ดีดิตรงจอมอ่ะ
ต้องฆ่าก็ไปแล้วไม่ได้เป็นทหารกันเลย
เนี่ย จะไปรอดหรือวะ
เออเอาลอง
ก็เวียงก็หึ่มไปเลยใช่ไหม เดี๋ยวโอ้ยไอ้ดอกหลุดแล้ว
มาแล้ว
เอาดิเดี๋ยวเงียบก่อนนะเดี๋ยวจะไปตัด นี่
จะถ่ายรูปก็
ทีเด็ด ไอ้ดอกจับแขนหน่อย
ไปเป็นเรือเลย
เดี๋ยวเพื่อติดฮะ
จะติดยังไงแห่ไม่ได้บานซุ่มเลย
มันไม่บานวะ ไปอย่างนี้เลย
เอ็งขึ้นไม่ถูกหลักเลย
เผื่อติดแหละ แล้วตัวใหญ่เลยยุ่งเลยนะ
น้ำลึกเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่พูดกันแล้วเฮ้ย
เหมือนให้กูล้างแห่ให้ อ้าวนี่นี่นี่
โอ้ติดเต็มเลย
นี่นี่ แค่นี้ นี่นี่นี่แค่นี้
เฮ้ยแม่
ถ่ายรูปดิ
ยังไงเนี่ย
เอ๋ก็ไม่บานเลย
แป๊บนึง
แม่ก็ไม่มา